Твою мать!
ก่อนจะไปรับชมคลิปกันต่อนะครับ หากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ และอยากจะสนับสนุนช่องหลอนก่อนนอน ก็สามารถโดเนทได้ที่ คิว อาร์ Code นี้ได้เลยนะครับ หรืออีกวิธีคือการสมัครเป็นสมาชิกช่องแบบรายเดือน เพื่อรับชมคลิปพิเศษที่คุณไม่ควรพลาด เท่านี้ผมและทีมงานก็จะขอบคุณมากๆเลยนะครับ ที่ช่วยให้พวกเรายังสามารถทำคลิปกันต่อไปได้
สถานที่แห่งนี้คือคุกเยอรมันเก่าแก่ ที่ตั้งอยู่ในเมืองโอเดราน เมืองเล็กๆที่เงียบสงบ แต่ภายในกำแพงสูงตระหง่านแห่งนี้กลับมีดวงวิญญาณของนักโทษ หรือไม่ก็สิ่งมีชีวิตบางอย่าง ที่ยังวนเวียนไม่ไปไหน ตั้งแต่ที่พวกเขาก้าวเท้าเข้ามาที่นี่ พวกเขาก็รู้สึกว่าบรรยากาศที่นี่มันแปลกและหนักหน่วงมาก หรือบางทีก็รู้สึกว่าพวกเขาไม่ได้อยู่กันแค่สองคน
Ustawione. Nie wiem, czy jeszcze ta dwójkę dać, ale można, można dać ta dwójkę, nie? Jak myślisz?
Tylko dwójkę zawsze te, to trzymaj w ręce i zobaczymy, czy będą skoki.
Jedną. Jedną.
Czy ktoś tutaj jest ze mną? Wpłyń na to urządzenie, które trzymam w swojej dłoni.
Rozumiesz, co do ciebie mówimy?
แม้จะสำรวจอยู่นาน แต่พวกเขาก็ไม่พบสิ่งผิดปกติใดๆ จนเริ่มคิดว่าคงไม่มีอะไรจริงๆ แต่เมื่อได้หยิบกล้องถ่ายรูปออกมาบันทึกภาพ แล้วได้กลับมาดูรูปนั้นทีหลัง สิ่งที่ปรากฏอยู่ในรูปถ่ายก็ทำเอาหลอนหนักมาก เพราะด้านหลังของชายคนหนึ่งในทีม มีเงาดำรูปร่างชัดเจน ซึ่งปรากฏขึ้นในท่าทางเหมือนกำลังเกาะหลังเขาอยู่ เขาอดคิดไม่ได้ว่าเงาดำนั้นอาจเป็นวิญญาณของนักโทษที่ยังคงถูกพันธนาการอยู่ณที่แห่งนี้ และกำลังพยายามเกาะติดเพื่อหนีออกไปจากขุมนรกที่ไร้ทางหลุดพ้น
Rejestrować coś jeszcze. I zaraz wam to pokażę. Po prostu to. Widać ewidentnie na tym zdjęciu, jak mój własny cień kładzie mi rękę na ramieniu. Do tej pory, jak sobie to wyobrażę, to po prostu ciarki mnie przechodzą.
กลางดึกคืนนั้น ขณะที่ชายหนุ่มกำลังเดินทางกลับบ้าน เขาเหลือบไปเห็นหญิงสาวคนหนึ่ง ยืนนิ่งอยู่ในความมืดมิด ด้วยความสงสัย เขาจึงพยายามถามไถ่ แต่เธอกลับไม่ตอบกลับใดๆ ชายหนุ่มคิดว่าเธออาจไม่ได้ยินเสียง จึงตัดสินใจเดินเข้าไปถามใกล้ๆ แต่ทันใดนั้นใบหน้าของเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง ก็โผล่ออกมาจากด้านหน้าของหญิงสาวคนนั้น ก่อนจะหายวับไปอย่างรวดเร็ว
Hey, ¿necesitas algo? Hey, ¿necesitas algo? ¿Estás bien?
เหตุการณ์นั้นยิ่งทำให้ชายหนุ่มรู้สึกหวาดกลัวและสับสน เขารีบวิ่งเข้าไปดูใกล้ๆ แต่เมื่อไปถึงกลับไม่พบเด็กสาวคนนั้นเลย แล้วสิ่งที่เขาเห็นคืออะไรกันแน่ และทำไมหญิงสาวคนนี้ถึงยังยืนนิ่งไม่ขยับ อาจเป็นไปได้ว่าใบหน้าเด็กหญิงที่โผล่ออกมานั้น เป็นดวงวิญญาณร้ายที่กำลังควบคุมร่างของเธออยู่ก็เป็นได้
Hey, ¿necesitas algo? ¿Estás bien?
ชายหนุ่มคนนี้เพิ่งย้ายมาอยู่คอนโดแห่งใหม่ได้ไม่นาน และในวันนั้นเองเขาตัดสินใจใช้ลิฟต์ของตึกเป็นครั้งแรก แต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้เขาต้องขมวดคิ้วด้วยความสงสัย คือแผงปุ่มในลิฟต์ที่ไม่เหมือนที่ไหน เพราะมันมีปุ่มลบหนึ่งอยู่ด้วย ปกติแล้วลิฟต์ในคอนโดจะมีเพียงชั้นลานจอดรถไปจนถึงชั้นบนสุด แต่ชั้นลบหนึ่งคืออะไรกัน ด้วยความอยากรู้อยากเห็น เขาจึงลองกดปุ่มนั้นและนั่นคือจุดเริ่มต้นของความสยองที่ทำให้เขาไม่มีวันลืม เมื่อประตูลิฟต์เปิดออก เบื้องหน้าของเขาไม่ใช่ทางเดินในคอนโด ไม่ใช่ลานจอดรถ แต่มันคือที่ไหนสักแห่งที่มืดมิดและวังเวง เต็มไปด้วยกลิ่นเก่าๆ และบรรยากาศแปลกประหลาดที่ทำให้ขนลุกซู่ มันดูเหมือนไม่ใช่ส่วนหนึ่งของตึกนี้เลย ราวกับว่าลิฟต์ได้พาเขาไปยังอีกมิติหนึ่ง ดินแดนต้องสาปที่ไม่มีอยู่ในแปลนใดของตึกแห่งนี้ บางทีลิฟต์นี้อาจไม่ใช่แค่พาหนะธรรมดา แต่มันคือประตูสู่โลกมืดที่รอเหยื่อคนต่อไป หนุ่มรัสเซียคนนี้ไม่ใช่แค่นักสำรวจธรรมดา แต่เขาคือนักล่าท้าผีระดับหัวกะทิที่โด่งดังไปทั่วประเทศมีผู้ติดตามมากกว่า สิบแปด ล้านคน เพราะด้วยความกล้าที่จะบุกเข้าไปในสถานที่สุดเฮี้ยน ที่คนธรรมดาไม่กล้าเฉียดเข้าใกล้ และในวันนี้เขาได้เลือกที่จะเข้าไปสำรวจบ้านร้างต้องคำสาป ที่ถูกเล่าขานกันว่าเป็นหนึ่งในสถานที่ที่เฮี้ยนที่สุดของเมือง ว่ากันว่าเจ้าของบ้านคนเดิมได้หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย และตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาไม่มีใครกล้าเหยียบเข้าไปในที่แห่งนี้อีกเลย
Парад самых страшных открывающихся дверей делать. И они просто все оставили. И тут у нас начинается квест.
Дом реально крут, он огромный.
แต่สิ่งที่เกิดขึ้นในคลิปนี้กลับทำให้ผู้ชมทั่วทั้งช่องต้องขนลุก ในขณะที่ชายหนุ่มกำลังเดินขึ้นบันได จู่ๆกล้องก็บันทึกภาพบางอย่างได้โดยไม่รู้ตัว ที่ด้านหลังของเขาปรากฏเงาร่างของบุคคลปริศนา ยืนจ้องมองอยู่เงียบๆ ไม่ไหวติง ไม่พูดไม่จา หากเป็นคนจริงๆ ก็คงทักทายกันไปแล้ว แต่นี่กลับนิ่งเงียบอย่างผิดปกติ หลายคนเชื่อว่านี่อาจเป็นวิญญาณเจ้าของบ้าน ที่ยังคงสิงสู่ในสถานที่แห่งนี้ และยังไม่ยอมปล่อยมือจากโลกมนุษย์
Так, ладно.
ในคลิปนี้เดนิสโดเมียน ชายหนุ่มผู้กล้าหาญเจ้าของช่อง ได้ตัดสินใจเสี่ยงชีวิต บุกเข้าสำรวจสุสานเก่าแก่ของเมือง เพียงแค่ก้าวแรกที่ย่างเท้าเข้าสู่เขตสุสาน ความรู้สึกไม่สบายใจ ก็เริ่มก่อตัวขึ้นในใจของเขาอย่างชัดเจน เขาเอ่ยปากบอกเองว่าที่นี่มันทำให้รู้สึกหวาดระแวงแปลกๆ ราวกับกำลังถูกบางสิ่งจับจ้องอยู่ตลอดเวลา
Što rekoh, nije mi svejedno. Grob koji je poprilično jeziv iz mnogo razloga. Znači, ne znam što je ovo, a iskreno ne želim ni znati.
แม้จะขนลุกไปทั้งตัว แต่เดนิสก็ไม่คิดเลยว่าสิ่งที่น่าสะพรึงที่สุดกำลังซ่อนตัวอยู่ในเงามืดของสุสานแห่งนี้ เมื่อเขาเพิ่งเดินสำรวจไปได้ไม่กี่นาที กล้องกลับจับภาพบางอย่างที่น่าขนลุกได้โดยบังเอิญ สิ่งนั้นคือรูปร่างสีดำลางๆ ยืนก้มหน้าอยู่ไม่ไกลจากเขา แต่เพียงพริบตาเดียว เมื่อเดนิสหันกลับไปมองอีกครั้ง สิ่งนั้นกลับหายไปอย่างไร้ร่องรอย ไม่มีแม้แต่เงา ไม่มีแม้แต่เสียงฝีเท้า ราวกับว่าไม่เคยมีอะไรอยู่ตรงนั้นมาก่อน
Ok, lagano idem jer imam feeling ko da nisam sam.
ภาพที่เห็นทำเอาเดนิสถึงกับชะงัก ว่าสิ่งนั้นคืออะไร เป็นเพียงภาพลวงตาหรือเป็นวิญญาณเร่ร่อน ที่ยังไม่ไปผุดไปเกิดของสุสานแห่งนี้กันแน่ เรื่องหลอนครั้งนี้เริ่มต้นขึ้น เมื่อสองพี่น้องตัดสินใจซื้อภาพวาดมาจากร้านขายของเก่า มันเป็นเพียงภาพวาดใบหน้าของผู้หญิงธรรมดาธรรมดา ไม่มีสิ่งใดดูผิดปกติ หรืออย่างน้อยก็ในตอนแรก แต่เมื่อพวกเขานำกลับมาติดไว้บนผนังห้อง สิ่งประหลาดก็เริ่มเกิดขึ้น หนึ่งในสองพี่น้องสังเกตเห็นว่า ดวงตาของหญิงสาวในภาพมันขยับได้เอง ขยับไปอย่างช้าๆ ราวกับกำลังจับจ้องเขาอยู่จริงๆ เขาตกใจสุดขีดจนต้องรีบเรียกอีกคนให้มาดูด้วย เพื่อพิสูจน์ว่ามันไม่ใช่แค่ภาพหลอนของตนเอง
Caio, Caio, acorda, acorda.
Que foi, Alves?
O quadro que a gente comprou hoje no antiquário, mas vai lá ver.
Pô, achei que era uma coisa mais séria.
Eu não tô ficando mais sério que isso. A mulher falou pra gente que já tinham feito trabalho nesse quadro. Eu falei que era maluquice comprar. Eu não vou entrar, Caio.
Peraí, peraí. Tu tá falando que o quadro mexeu?
Mexeu o olho. Olhou pra mim.
แต่เมื่อชายอีกคนเดินเข้ามาดูใกล้ๆ กลับไม่เห็นสิ่งผิดปกติใดๆ จนกระทั่งในวินาทีนั้นเอง ดวงตาคู่นั้นกลับขยับอีกครั้ง คราวนี้ชัดเจนเกินกว่าจะปฏิเสธ ทั้งสองถึงกับขนหัวลุกวิ่งหนีออกจากห้องแทบไม่ทัน และตอนนี้พวกเขาเพิ่งรู้ตัวว่า สิ่งที่พวกเขานำกลับมาบ้าน อาจไม่ใช่แค่ภาพวาดธรรมดา แต่มันคือภาพต้องสาป
Mano, sinceramente, já. Três da manhã, tu acordou no susto, tu devia estar sonhando.
Eu não tô zoando, cara.
Eu vou acender a luz.
Olha pra tu, Caio!
ไม่ใช่แค่ในประเทศไทยที่มีความเชื่อเรื่องปอบ เพราะที่รัสเซียเองก็เชื่อเรื่องพวกนี้ไม่แพ้กัน เดนิสนักล่าท้าผีหนุ่ม กล้าหาญเดินเข้าสุสานเก่าแก่แห่งหนึ่ง ที่ว่ากันว่าเคยเป็นที่พักของหมอผี ผู้ครอบครองมนต์ดำโหดร้าย หมอผีนั้นเสียชีวิตไปแล้ว แต่ดวงวิญญาณกลับไม่ยอมไปไหน กลายเป็นปอบร้ายที่หลอกหลอนชาวบ้าน ด้วยการลักขโมยสัตว์เลี้ยงไปเป็นอาหารสดๆ ขณะที่เดินสำรวจอย่างระมัดระวัง เดนิสได้ยินเสียงแปลกๆอย่างแผ่วเบา ที่แทรกมากับลมหนาว ทำให้บรรยากาศยิ่งเย็นเยือก เขาตามเสียงนั้นไปจนพบเงาร่างลึกลับ คล้ายสิ่งมีชีวิตผิดธรรมชาติ กำลังทำตัวลับๆล่อๆอยู่ใกล้หลุมศพ ก่อนจะคลานหนีไปอย่างรวดเร็ว บริเวณนั้นมีเศษซากหัวไก่สดๆเหมือนเครื่องบูชา เดนิสคิดว่าอาจจะเป็นอาหารของปอบตนนั้น
Церковь уже, конечно, по запаху небольшой есть запах воска, то есть... Твою мать! Это что за тварь? Стой! Что это за тварь, блядь? Ебать.
ด้วยความสั่นกลัวแต่ไม่ยอมแพ้ เดนิสตัดสินใจเดินตามหาสิ่งลึกลับอีกครั้ง ทันใดนั้นเขาเห็นสิ่งมีชีวิตน่ากลัว ซ่อนตัวอยู่หลังเสา และกำลังมองตรงมา ก่อนที่สิ่งนั้นจะคลานออกมาอย่างรวดเร็ว พร้อมจะพุ่งเข้าทำร้ายชายหนุ่ม เดนิสต้องวิ่งหนีด้วยชีวิต เพื่อไม่ให้กลายเป็นเหยื่อมื้อนี้ของปอบร้าย
Я вижу его головку. Сука, ой, блядь. Тихо, тихо. Твою мать!
เป็นอีกครั้งที่หนุ่มโอปป้าชาวเกาหลี ได้บุกเข้าไปในบ้านร้างเพียงลำพัง บ้านหลังนี้เพิ่งถูกทิ้งร้างมาไม่นาน แต่ข้าวของภายในกลับกระจัดกระจายเละเทะ เหมือนถูกบางสิ่งทำลายจนเสียหาย เหตุผลที่เขาตัดสินใจเข้ามาสำรวจในวันนี้ เพราะได้ยินข่าวลือว่าดวงวิญญาณที่นี่เฮี้ยนหนักมาก และมักทำร้ายผู้ที่กล้าเข้ามา จนหลายคนต้องหนีตายด้วยความหวาดกลัว แล้วในไม่ช้าเขาก็เริ่มได้ยินเสียงประหลาดดังขึ้น จนหัวใจแทบหยุดเต้น
무슨 말이든 다 들어드릴게라. 오, 와! 바로
แต่นั่นก็เป็นเพียงจุดเริ่มต้น เพราะหลังจากนี้เขาได้เจอเรื่องที่หนักกว่านั้น เมื่อจู่ๆชายหนุ่มก็ควบคุมร่างกายตัวเองไม่ได้ เขาถูกบางสิ่งที่มองไม่เห็นควบคุมร่าง กวาดตัวเขาลอยขึ้นกลางอากาศอย่างรุนแรง ก่อนจะตกลงสู่พื้นและถูกลากไปที่ด้านหลัง จนเขาต้องร้องขอชีวิต หลังจากที่สลัดตัวหนีออกมาได้ เขาก็วิ่งหนีตายออกไปจากบริเวณนั้น ด้วยใจที่ยังสั่นสะท้าน พร้อมกับเชื่ออย่างสุดใจแล้วว่า วิญญาณที่นี่ชั่วร้ายและไม่ยอมให้อภัยใครจริงๆ
나, 나, 아, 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 나, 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 아, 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 아,
หากคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์และกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน สำหรับวันนี้สวัสดีครับ